วิสัยตรงนี้ไปแย่งไข่กันตอนหน้าหนาว
ครับ
ไข่ตั๊กแตนมันคือหน้าแล้ง
ครับ
แต่มาแย่งกันตอนหน้าหนาวซึ่งมาแย่งกันตอนหน้าหนาวซึ่ง
ครับ
ใช่
ไม่ดีไงที่จริงอีกเดือนสองเดือนนี่ไข่เหลือไม่กี่บาทหรอก
มันเลยทำให้ราคามันขึ้น
เนี่ยลองพอเขามีนาเมษาเนี่ยไข่เหลือไม่กี่บาทเท่าไหร่
ครับ ครับ
พอหน้าร้อนทุกคนจะฟักไข่หมดเพราะตั๊กแตนมันช่วงอายุสั้น
อืม ครับ
สี่สิบวันเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยไข่ออกมาหาศาลเลยเพราะมันเป็นสัตว์ฤดูร้อน
ครับ
พอสัตว์ฤดูร้อนมาปุ๊บทั้งตั๊กแตนธรรมชาตินะทั้งตั๊กแตนเลี้ยงนะไข่ออกมาหาศาลเลย
ครับ อาจารย์ว่าในแนวโน้มอนาคตราคาเขาจะลงไหมหมายถึงว่าอ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับไข่นะหมายถึงว่าถั่ว
ลงอยู่แล้วคือตอนนี้คือกระแสเนี่ยมันมาแต่ว่าในอนาคตเนี่ยราคาตั๊กแตนไงก็ลงแต่ว่าตั๊กแตนลงแต่ต้นทุนจริงๆเราต้องพูดความจริงนี่ว่า
ครับ อือฮึ อ่าอ่าอ่า
มันไม่กี่บาท
เราไม่ใช่แบบอ่ามาเอาแบบฉับฉวยแบบ
ใช่
แพงๆเหมือนตอนแรกใช่ไหมครับ
คือคือหญ้าเอ่ยอะไรเอ่ยอาหารเอ่ยมันไม่กี่บาท
ครับ
พอมันไม่กี่บาทปุ๊บเนี่ยการปลูกจริงๆเนี่ยต้นทุนมันว่ากันหลักหน่วยหลักสิบ
ครับ
แต่วันนี้เรากำลังจะพยายามขายกันโลกันครึ่งพัน
ครับ
คือพยายามจะไปขายกันทอดโลเป็นพัน
ครับ
วันหนึ่งถ้าเกษตรกรจะทำอาชีพจริงๆต่อให้โลละร้อยโลละสองร้อยเขาก็อยู่ได้ไง
ครับ
ถ้าเกิดเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองนะ
ครับ
ถ้าไม่ได้คิดว่าจะร่ำจะรวยจะเป็นแบบ
อ๋อ
เศรษฐีเท่าแก่แมลงนะ
ครับ ครับ
คือถ้าเลี้ยงตัวเองอ่ะผมว่าไม่กี่บาทหรอกต้นทุนอ่ะ
ครับ
คือเพราะฉะนั้นเราต้องมองไปว่าจะเลี้ยงเป็นอาชีพ
ครับ
หรือจะเลี้ยงเป็นเชิงธุรกิจ
ครับ
ถ้าธุรกิจตอนนี้อย่างที่เห็นเห็นเนี่ย ถ้าผมบอกตรงหญ้าเนี่ยว่ากัน หญ้าเนเปียขายเท่าไหร่กี่บาทอ่ะ
ครับ
ปลูกให้เต็มเพื่องานสองงานก็ได้หญ้ามหาศาล
ครับ
ตั๊กแตนถ้าเอาของจริงถ้าฝังไข่เองก็ไม่ไม่กี่บาท เพราะฉะนั้นตลาดในอนาคตยังไงมันก็ ต่ำลง
แต่ก็ได้ได้ขายตลอด
ใช่แต่ก็ได้ไข่ตลอดแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ตลอดและอายุแมลงมันสั้นแล้วมันก็ราคามันลงอยู่แล้วแต่ลงยังไงก็ตามยังก็ดีกว่าพืชผลผลิตทั่วไป
ครับ อ๋อใช่ใช่
นะ แต่ครั้นี้ประเด็นก็คือแล้วจะทำไงให้มันไปออกประเทศไทยมันแคบ
ครับ
ประเทศไทยมันมีแค่นี้
ครับ
เราพยายามทำแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอสร้างตั๊กแตนนะผมไม่ได้มองว่าจะขายในประเทศนะ
ครับ
ขายในประเทศส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่หลักจริงๆผมอยากจะสร้างคนให้หนึ่งอำเภอเนี่ยให้มันมีตั๊กแตนหมุนเวียนแล้วผมอยากจะสร้างทำเป็นล็อตให้ได้มาตรฐานแล้วก็ส่งไปเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมส่งออกมากกว่า
ครับ อือฮึ ครับ
คือเราต้องจับเข้ากับ การส่งออกแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารผง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนผงหรืออะไรก็ว่ากันไป
เผลอๆเป็นอาหารสัตว์อะไรนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มันต้องไปอุตสาหกรรม
ครับเพราะว่ามันเป็นอย่างอย่างอย่างซากที่เขาตายอย่างนี้นะเรามาแปลงเป็นพวกอาหารสัตว์
ใช่ อาหารสัตว์ได้หมด
อ่าที่บดเม็ดเนาะอย่างซากเขาเนี่ยครับ
อย่างเนี้ยอย่างที่คุยคนหนึ่งที่เขาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เลี้ยงตั๊กแตนเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
เขาเอาตั๊กแตนเลี้ยงเยอะจริงแต่เขาเอาตั๊กแตนจะเป็นอาหารต่อเพราะนั้นต่อเขามีมูลค่าสูงกว่าอยู่แล้วเพราะนั้นอะไรที่สูงกว่า
ครับ อืม ครับเพราะว่าไอ้ตัวต่อเขาเรียกว่าต่อต่อที่ทำรังทำ
ใช่ต่อ
ที่เขาเลี้ยงกัน
ผึ้งหลวงอะไรของเขาที่เขาเลี้ยงกันอะ
อ่าอ่าอ่า
ประเด็นก็คือว่าอะไรที่มีมูลค่าสูงกว่าแล้วน่าจะเลี้ยงอย่างนั้นไหมเช่น
ครับ
ต่อดีกว่าก็ลูกตั๊กแตนมาให้ต่อกิน
ครับ
ตั๊กแตนดีกว่าทำไมเราไม่ปลูกข้าวโพดให้ตั๊กแตนกินอ่ะ
ครับ
คือว่านั้นอะไรที่ดีกว่าแล้วก็ตัวนั้นเป็นเป็นหลักก่อนแล้วก็ปลูกหญ้าให้กับเขาวันนี้หญ้าก็ราคาตกต่ำเขามีการธุรกิจปลูกหญ้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
พวกขายพันธุ์หญ้าอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมีขายพวกพืชผลเกษตรที่ไม่ได้ราคาก็ทำไมเราไม่ไม่ทำมามาเลี้ยงอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งซึ่งพอไปอยู่ในรูปตั๊กแตนตั๊กแตนมีมูลค่าแต่วันหนึ่งผมว่าตั๊กแตนไงมันจะไปชิงตลาดผมไม่แน่ใจว่าตลาดของจิ้งหรีดเขาวายหรือไม่วายกันยังไงนะแต่มันสองหมื่นกว่าฟาร์มคราวนี้มันมีคนที่ได้และไม่ได้มันแยกกันอย่างนี้คนที่ได้ก็ได้อยู่นั่นแหละไอ้คนที่เลี้ยงแบบไม่มีที่ไปก็ก็เลิกล้างไป
ครับ ก็ ครับ เลิกเลิก เลิก เลิกทำไป
ใช่เพราะฉะนั้นเรา
ก็เหมือน เหมือน เหมือน เหมือนผักเหมือนกันเนาะ
ใช่
อาจารย์ บางคนที่เขาทำก็ทำตลอดไปนะ
ก็ผมทำผักมาสิบสองปีอ่ะ
บางคนแบบ ครับ บางคนเห็นแป๊บ ๆ ก็ไม่ทำแล้วไป
ใช่
ไปทำอย่างอื่น
เขาบอกผักไฮโดรอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แต่เมื่อกี้ภาพที่เห็นเห็นไหม
ครับ ครับ
คนมาทีเดียวครึ่งร้อย
ครับ
คนครึ่งร้อยมาใช้จ่ายที่ฟาร์มผมคนละสี่ร้อยแล้วมันมีรายได้อย่างต่ำก็สองหมื่น
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าไฮโดรอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้หมด
ครับ
เพียงแต่ว่าประเด็นก็คืออย่าไปมองที่ตัวผัก
เรามองที่
ผมก็บอกตั๊กแตนเหมือนกันถามว่าตั๊กแตนอย่างเงี้ยอยู่ได้ไหมอยู่ได้ตลอด
ครับ
แต่อย่าไปมองที่ตัวตั๊กแตนอย่างเดียว
ครับ
ต้องไปมองถึงตัวที่ว่าเขาจะ
อา
เขานวัตกรรมในการเลี้ยงอ่ะ
ครับ
เลี้ยงให้สะอาดขึ้นปลอดภัยขึ้น
เราต่อยอดไป
ตัวใหญ่ขึ้นดีขึ้น
หลาย ๆอย่าง
ขายไข่ไหมขายตัวไหมแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ไหม
ครับ ครับ
แปรรูปเป็นอื่นๆไหม
ครับ
คือคืออย่าไปคิดมิติเดียวว่า
ใช่ ๆ
จะปลูกแล้วก็ขาย
ครับ
อืมก็ไม่ได้
อ๋อ เพราะว่าเป็น เป็นแหล่งโปรตีนเนาะ ผมว่ามันก็ลดต้นทุนหลาย ๆ อย่าง เมื่อสัตว์ที่เราจะเลี้ยง อ่า ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่า เอา เอาที่มันมีต้นทุนต่ำเพื่อจะเอาไปใส่กับ อ่าที่มันได้ราคาสูง
ไอ้ที่มัน ใช่
ครับ
เพราะเนี่ยตั๊กแตนราคาต่ำมันก็ต้องไปใส่ในโปรตีนทางเลือกที่มีราคา
ครับ ครับ
สูงหรือเปล่า
ครับ
ยกเว้นตลาดโปรตีนทางเลือกมันวายลงอ่ะ
ครับ
แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ไงเพราะโปรตีนทางเลือกมันโตขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไปไม่ได้เพราะว่า อาจารย์จิ้งหรีดตอนนี้ก็โล ร้อยแปดสิบ นะ
ใช่
มัน แล้วมันก็ ก็ทรงอยู่นี้ตลอดนะ ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบ เพราะว่า
ก็อยู่อย่างนี้
ครับ จิ้งหรีดไข่ก็แพงหน่อย
อืม
อ่า ถ้า คือเขาจะไม่ต่ำกว่านั้น เท่าที่ผมเห็นนะ
ใช่
แต่ แต่ แต่ออกจากฟาร์มผมไม่รู้นะแต่
อืม
แต่ที่แน่ ๆ คือผมไปอา
ประมาณนี้แต่จากฟาร์มก็มีราคาแต่คนเลิกเลี้ยงเยอะนะ
ครับ ครับ
อย่าลืมว่าคนที่โดดเข้าไปในวงการซึ่งไม่ใช่จริงเลิกล้างเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะวงการด้วงวงการจิ้งหรีด
ครับ
ผมไม่อยากให้ตั๊กแตนเป็นอย่างนั้น
ครับ
ตั๊กแตนผมอยากให้ไปแบบเล็กๆและมั่นคง
อือฮึ
แล้วก็ค่อยโตไป
ครับ
องค์ความรู้ในการเลี้ยงตั๊กแตนต่างหากล่ะที่จะทำให้เขาอยู่รอดได้คือในโครงการของผมบอกแล้วว่าในหนึ่งอำเภอหนึ่งฟาร์มเนี่ยเลี้ยงตั๊กแตนได้จำนวนหนึ่งได้ไหม
ครับ ครับ
เลี้ยงให้พออยู่ได้ส่งกันให้อยู่ได้
ครับ
ไม่ใช่เลี้ยงกันบ้านละหำแบบเอาออกมา
ทีนี้ก็ไม่มีทางออก
supply ใส่ มันเหมือนฆ่าตัวเอง
ครับ
ในกลุ่มอะแต่เราเลี้ยงไปเยอะๆแล้วก็หาตลาดดีๆแล้วก็
อืม
ค่อยๆไป
ครับ
มันเหมือนกับคนปลูกข้าวอ่ะ
ครับ
คือคนที่ขายข้าวเกวียนละเสียหมื่นมี
ครับ
แต่คนส่วนใหญ่ทำไมได้เกวียนละเจ็ดพันแปดพันอ่ะอันเดียวกัน
อืม ครับ
อย่างไรตั๊กแตนก็จะเลี้ยงกันใครๆก็เลี้ยงได้
เหมือนกัน
แต่คำถามจะว่าเลี้ยงแล้วทำไมอ่ะ
ครับ
เกิดในหมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านเนี่ยอย่างผมเกิดเลี้ยงได้โลละสี่ห้าร้อยบาทแล้วผมเลี้ยงเท่านี้ผมขายได้แต่ถ้าเกิดมีคนเลี้ยงมาอีกเป็นร้อยฟาร์มแต่เขาขายไม่ได้อ่ะ
ครับ ครับ
มันก็ตลาดมันก็วายอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันต้องต้องอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะนั้นทุกสินค้าแหละมันก็แห่กัน
ครับ
มาเพราะฉะนั้นวันนี้ตั๊กแตนที่เราเลี้ยงเนี่ยตั๊กแตนเป็นหมื่นๆตัวที่กำลังโตเนี่ยเห็นไหม
ครับ ตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เนี่ยอันนี้ก็เยอะแยะเนี่ย
โอ
ตั๊กแตนสาม้สี่อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวก็โตละ
เผลอๆ ไม่ไม่ไม่เป็นแสนเลยตัวนี้
เออนอนดูฝั่งโน้นเห็นไหม
ครับ
ดูฝั่งโน้นที่มันกินเรามีหญ้าให้มันกินเรามีอะไรให้มันกินมันก็โตเห็นไหม
อืม อืม มาเล่นแดดแถวนี้
อืมนะ
ครับ เยอะมาก
ดูแม่
ผมมาครั้งที่แล้วยังตัวนิดเดียวเอง
ใช่ มาครั้งแรกก็ทับตัวเท่านู้น
ครับตัว
ไอ้กรงแรกอ่ะ
เล็กๆกว่านั้นอีกนะเท่าแบบ
อ่าเล็กกว่านั้นอีก
อันนี้เลยอ่ะ
ไม่กี่วันเองอ่ะ
ครับ
สองสามอาทิตย์
ครับ
มันก็กลายเป็นแบบนี้ละ
นี่นะครับก็คือการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็สำหรับทุกคนที่สนใจนะครับ ก็ช่วงนี้ไข่ไม่มีแล้วยังให้ให้เป็นสมาชิกอยู่
คืออย่างนี้ไข่นี่มันกันอยากจะพูดจริงเลยคือเรื่องของไข่เนี่ยมันประเด็นคือมันจุดประเด็นขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เรากันเองที่คุยกันขึ้นไปเนี่ยมันทำให้คนที่เขาอยากมีอาชีพเนี่ยมันแตกตื่น
ครับ ครับ
พอแตกตื่นปุ๊บไข่ก็ตัวมันเองปกติก็ขายเท่านี้แหละ
ครับ
ปกติมันก็ขายเท่านี้นะแต่ที่มันขาดตลาดคือราคาก็เท่าเดิมแหละ
คนต้องการ
เขาไม่ได้ขึ้นราคาขึ้นเพียงแต่คนความต้องการมันเยอะ
ครับ เยอะขึ้น
แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วคนที่เลี้ยงตั๊กแตนรู้อยู่แล้วว่าตั๊กแตนขนาดนี้เดี๋ยวไข่มหาศาลแน่อีกเดือนเดียว
ครับ
และไข่ทุกคนจะมาพร้อมกันในอีกสองเดือนข้างหน้า
อ่าอ่าอ่า ใช่
อย่าลืมว่าอายุมันสี่สิบห้าสิบวันก็ออกไข่
ครับ
เพราะนั้นอีกเดือนหน้าตั๊กแตนจะมหาศาลก็ผมเองผมมั่นใจขั้นนี้ไข่ผมมหาศาล
ครับ
เลี้ยงในนี้ผมว่าเลี้ยงได้หมดและทุกคนมีไข่หมด
อืม ครับ
นะแต่วันนี้ไข่มันมีจำกัด
ครับ
มันก็เลยขายเป็นเขาก็ขายกันโลละหมื่นอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันไม่ใช่เรื่องแบบอะไรแต่มันหาซื้อกันไม่ได้
ครับ
วันนี้ก็เรื่องของไข่นี่ก็เป็นประเด็น
ครับ
เพราะวันนี้อย่างคนที่บอกว่าจองไข่กันล่วงหน้าสองเดือนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยผมมั่นใจว่าถ้าผมดูด้วยตาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยออกไข่เยอะมหาศาลแน่เชื่อผมไหม
ครับ
ขนาดนี้ไม่กี่ตัวอะ
ครับอย่าง
ยังออกไข่มาไม่รู้
อย่างได้มาประมาณเท่านี้ใช่ไหมครับ จากนี่รุ่นรุ่นแรก
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่กี่ร้อยตัว
ครับ
เล่นนั้นมันกี่พันกี่หมื่นตัวใช่ไหมเพราะนั้นการย้ายไปสู่กรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อ่ะ
ครับ โอ้ครับ สำหรับคนที่สนใจ
อืม
ก็ ตอนนี้ของอาจารย์ก็ยังขาด ขาดอยู่แต่ให้ความรู้ได้ตลอด หรือมาซื้อเป็นตัวได้ไหมครับอาจารย์
เป็นตัวเนี่ยใจตอนนี้ก็คือยังไม่อยากขายเท่าไหร่
ครับ
รู้ไหมตลาดเป็นตัวขายตัวละหกบาทเจ็ดบาท
ครับ
ขายเป็นตัวน่ะ
ครับ
ซึ่งตลกมากเลยขายตั๊กแตนเป็นตัวตัวละหกบาทเจ็ดบาทเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ผมไม่อยากให้ธุรกิจนี้ไปคล้ายๆกันขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ
มันมันจะเหมือน
คือการเลี้ยงไข่แป๊บเดียว
มันก็จะเหมือน เอ่อปูนาสมัยก่อนครับ
ปูนามั่งอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็ไม่รู้นะแต่
ครับ
ผมกำลังคิดว่า ตั๊กแตนเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ผมอยากให้มันเป็นเป็นธุรกิจจริงๆ
ครับ
ค่อยๆทำ
ครับ
ค่อยๆโตแต่มันไม่ช้าเพราะอายุมันแค่สองเดือน
อืม ครับ
เพราะนั้นสองเดือนที่เราเลี้ยงขึ้นมาเราก็ได้ไข่
ครับ
และหลังจากนั้นเลี้ยงอีกเดือนเดียวก็ได้
ได้ไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆ
ได้ผลผลิตในการขายแล้วเพราะนั้นค่อยๆทำไป
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งไปสุดท้ายคำถามคนนึงก็จะถามไม่ดีขายใครทุกคนก็จะเป็นอย่างเงี้ย
มันก็จะ มันก็จะสุดท้ายตรงนั้น
สุดท้ายก็จะถามขายใครนะบางคนก็อาจจะคิดง่ายๆว่าทอดขายก็ได้มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นแหละ
ครับ อืม มัน
นะ
มันก็เหมือนธุรกิจแต่ละอย่างอะเนาะต้องการตลาดต้องเก่งด้วย
อืม
หรือต่อยอดให้ได้ด้วย
ใช่ผม
เพราะว่าตามเขา
ผมเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ผมผมไม่ได้เดือดร้อน
ครับ
เพราะว่าผมเลือกหนึ่งอำเภอหนึ่งคนนั่นเอง
ครับ
ผมต้องการแค่หนึ่งคนในหนึ่งอำเภอ
ครับ ครับ
ที่จะทำแบบนี้ที่มันเป็นเครือข่ายผมไม่ได้บอกว่าจะรับซื้อทั้งอำเภอนะ
ครับ ครับ
ผมขอแค่คนเดียว
ครับ
คนเดียวที่สามารถทำได้ในอำเภอนั้น
แล้วถ้า
แล้วก็ถ่ายทอดให้กับอำเภอนั้น
อ๋อ เป็นแบบนี้ ส่วนมาก อ่า อย่างว่าเนาะอาจารย์แดดถึงตรงนี้นะครับ
อืม
เขาก็ชอบอยู่ตรงที่มันมัน
แดด
มันมีแดด
บอกให้มาจากทะเลทราย
อ่า แล้วก็ อ่า
เหมือนอาบแดดอะ
อ่า ดู ดูอิฐบล็อกนะ ตอนแรกผม ผมคิดว่า เอ้ย มัน มัน มันมีอะไรอยู่ในอิฐบล็อก มีอาหารกินหรือเปล่านะครับ
อืม
จริงๆ จริงๆไม่ใช่นะครับ เขา เขาน่าจะได้ ได้ความอุณหภูมิที่สูงกว่า
อุ่น
ความอุ่นนะฮะ อ่า เพื่อนๆสังเกตดูนะครับนะ เดี๋ยวดูได้เลย
แล้วอย่างกระชังเหมือนกันสังเกตผมเย็บหกด้านเห็นไหม
ครับ ครับ
ผมจะไม่เหมือนที่อื่นถ้าเย็บแค่
อืม
ห้าด้าน
ครับ
แล้วล่างเปิดมดอะไรเข้าไปคาบตัวอ่อนมันกินหมดอ่ะพยายามเย็บทุกทิศทางซะ
อืม ครับ
นั่นแหละแล้วมันก็จะอยู่ได้
ครับ อืม
แม้แต่ข้างล่างผมยังเย็บเลยนะ
ครับ
เพราะแบบนี้ยังอันตรายกว่าเนี่ยถ้าเกิดมันมีตัวอะไรมุดขึ้นมาได้
ครับ เขาจะออกไม่พร้อมกันนะครับ เพราะว่า เห็นไหม เราจะเห็นว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ มีเด็กๆเลย แล้วก็มีตัวที่ใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ใหญ่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ เขาชอบแดดนะครับ อ่า ดูฝั่งนู้นนะครับ ตรงที่มีแสงแดดเขาจะอยู่กันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า กระบะไข่นะครับ ที่เขาวางให้ อ่า ตั๊กแตนจะไปเมื่อผสมพันธุ์แล้วจะวางไข่นะครับ นี่ฮะ วันนี้เขาอยู่ในโซนที่มีแสงแดดนะครับ เขาค่อนข้างที่จะกินเยอะนะครับ นะฮะ บางตัวก็ อ่า เริ่มที่จะ อ่า มีปีกสองนะครับ เขาเรียกว่ามีปีกสองคู่นะครับ แล้วก็เริ่มโตขึ้นนะครับ อันนี้ก็รุ่นหลายรุ่นครับ นี่ฮะ จริงๆเยอะมากนะครับ ในรุ่นนี้ตอนผมมาครั้งนู้นก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ นะ ก็สนใจก็ติดต่อนะครับ เบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ บริเวณที่มีแสงแดดนะครับเขาจะชอบอยู่แบบนี้นะครับ กำลังกินหญ้ากันนะครับ นะฮะกินหญ้า เยอะมากครับ ตอนนี้สำหรับ คนที่นะครับอยากได้สายพันธุ์ไปเลี้ยงก็ ไข่รู้สึกน่าจะยังไม่ไม่มีนะครับช่วงนี้นะครับไข่ค่อนข้างที่จะขาดตลาดอยู่ ครับถ้ายังไงก็ติดต่อเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับในภาพ ในในคลิปนะครับก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ